ผ่าน TikTok ของช่องแกรมมี่โกลด์หน่อยฮะเชิญครับ
ครับ
ค่ะก็
เพราะมากที่สุด
ยัง
เขาให้พูดขอบคุณไม่อยากเอามาจีบกัน
เอาเลย
บันเทิงตลอดบันเทิงตลอด
มันเดินตลอดแกงว่างแกงว่าง
ก็ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมาเจอกันในโปรเจกต์นี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะคะในเมื่อแกรมมี่โกลด์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังในการทำอัลบั้มนี้แล้วก็พวกเราศิลปินทุกคน
ครับ แม่
ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำผลงานออกมาขนาดนี้แล้วเหลืออีกแค่หน้าที่เดียวนะคะนั่นก็คือพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะ
แม่
ทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็รับฟังบทเพลงและผลงานจากพวกเราให้มีความสุขแล้วก็
ครับ
มีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจจากบทเพลงในอัลบั้มถนนคนเพลินและอย่าลืมเข้าไปโหลดแอปเพลินฟังบทเพลงนี้ไพเราะไพเราะกันทุกเพลงเด้อเป็นกำลังใจพี่น้องบ้านเฮาทุกคนค่ะ
ถูกต้อง ครับผม สดๆในปีนั้นเราได้แน่ สดๆในคุณครูสลาและก็ศิลปินทุกคนแน่ ผ่านไปได้เลยคือปรบมือให้กับสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับมื่อนี้มาให้กำลังใจ นะครับซึ่งกันและกันและก็อยากบอกว่านะครับทุกเพลงนะครับในอัลบั้มชุดนี้นะครับทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง นะครับทุกศิลปินก็ตั้งใจครับอยากให้พี่น้องเขามีความสุขนะครับอย่างที่ครูบอกก็คือ สู้ มันก็ต้องมีความเพลินไปนำ นะครับสู้อย่างเดียวไม่พอไม่ใช่แล้วกำลังใจคือสิ่งสำคัญ นะครับให้พี่น้องเขามีกำลังใจดีๆตลอดไปนะครับทุกศิลปินทุกบทเพลงนะครับส่งแห่งใจพี่น้องเขานะครับขอให้ความฝันเป็นจริงและที่สำคัญเรามาเจอกันด้วยความเพลินและก็ขอให้มีความเพลินความสุขตลอดไปนะครับฝากพี่น้องเขาเด้อนะครับส่วนในเจ้าของนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและในช่วงนี้นะครับเราขอเรียนเชิญครูสลาคุณวุฒินะครับและคุณจิติพันธ์